Skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight.
สวัสดีครับวันนี้เนี่ยผมนำข่าวสารเกมมือถือนะครับที่เป็นเกมใหม่นะครับซึ่งสร้างจากอนิเมะเรื่อง The Promised Neverland นะครับที่จะลงใน Store ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับโดยตัวเกมเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นที่สนใจอย่างมากนะครับ ระบบการเล่นเนี่ยจะเป็นการหลบหนีไปพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมนะครับโดยเล่นแบบเรียลไทม์นะครับเป็นการหนีปีศาจนะครับก็อารมณ์เหมือนในอนิเมะเลยนะครับโดยใน map เนี่ยก็จะมีอาวุธอะไรต่างๆที่สามารถโจมตีสัตว์ประหลาดได้นะครับแล้วก็หาทางหนีอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยจะเปิดให้เล่นช่วงเดือนมีนาถึงพฤษภาคมนะครับจะอยู่ในช่วงปีนี้แหละ และตอนนี้เนี่ยก็มีการลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วนะครับสำหรับ store ของประเทศญี่ปุ่นเนาะส่วนของไทยเนี่ยอาจจะต้องรอก่อนนะครับ แต่ผมอยากเล่นมากเลยนะเพราะว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยเป็นอนิเมะที่สนุกมากแล้วก็คาดเดาไม่ได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นแนวปริศนาด้วยในภาคที่1แล้วก็เป็นแนวแบบ ระทึกขวัญนิดๆนะครับก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากแต่ว่าก็ตื่นเต้นเร้าใจมากๆนะครับถ้าเกิดใครไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้ก็แนะนำให้ไปหาดูนะครับก่อนมาเล่นเพราะว่ามันสนุกมากจริงๆนะครับ เสาร์นี้เนี่ยก็มีข่าวสารมาบอกกล่าวกันเท่านี้นะครับถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเนี่ยผมจะนำมาเสนออย่างแน่นอนครับ ก่อนจะจากกันนะครับผมฝากเพื่อนทุกคนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีขอบคุณครับบ๊ายบาย